ห้องค่ะครู
ดีมาก อ่ะ อย่าลืมเตือนครูนะคะว่าเราสอนตั้งแต่หน้า8ถึงหน้า54เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สอบท้ายคาบนะลูกอ่ะ
อาจารย์ครับสอบเรื่องอะไรครับ
เรื่องถั่วไงถั่วแค่ถั่วแดงไง
ผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับอาจารย์
จะรู้เรื่องได้ไงเธอมาสายอ่ะ
โอ้โห
นักเรียนทั้งหมดเตรียมทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูเปิดหน้า8ค่ะวันนี้ครูจะสอนวิชา เกี่ยวกับถั่วแดงและ
สวัสดีครับอาจารย์ครับขอโทษครับเผอิญรถเมล์มาเสียกลางคันนะครับผม
นี่ นายดะ
ครับ
เธอไม่รู้เวลาหรือไงเพื่อนเขาเรียนไปแล้วนะฮะ
แต่อาจารย์ไม่ทันสอนเลย ผมมาทันนะครับอาจารย์
นิสัยไม่ดีเลย อย่ามาเถียงครูอย่ารู้เยอะ ไปข้ามบรรทัดหน้าเสาธง ข้ามจนกว่าครูจะให้เพื่อนลงไปรับ
เอาจริงเหรอครับครู
เฮ้ย
ครับครับ
นิสัยไม่ดีเลยจริงๆนักเรียนคะ หน้า8นะลูกนะเกี่ยวกับถั่วเขียวและถั่วแดง ถั่วเขียวเปลือกสี
เขียว
ถั่วแดงเปลือกสี
แดง
ปรบมือตัวเองค่ะ อัศจรรย์ของถั่วคือปลูกถั่วเขียวกลายเป็นถั่วงอกปรบมือ มีใครสงสัยอะไรไหมลูกถ้าสงสัยถามครูได้เลยนะอย่าลืมรดน้ำทุกครั้ง6 โมงเช้าและ6 โมงเย็นเพราะฉะนั้นแล้วถั่วก็
ห้องค่ะครู
ดีมาก อ่ะ อย่าลืมเตือนครูนะคะว่าเราสอนตั้งแต่หน้า8ถึงหน้า54เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สอบท้ายคาบนะลูกอ่ะ
อาจารย์ครับสอบเรื่องอะไรครับ
เรื่องถั่วไงถั่วแค่ถั่วแดงไง
ผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับอาจารย์
จะรู้เรื่องได้ไงเธอมาสายอ่ะ
โอ้โห ผมมาสายนิดเดียวแต่ที่ไม่รู้เรื่องอ่ะครูไปทำโทษผมสิครับ
ไปอีก ไปอีก
ภาพอีกเหรอครับ
ไปคาบอีกจนกว่าครูจะให้เพื่อนลงไปรับ
นี่โอ้โหสีหัวสีอย่างลิ้นจี่ไม่โดนทำโทษ ที่ผมไม่โดนทำโทษ
เป็นกรรมพันธุ์ของครอบครัวเขา
รถเมล์ผิดก็โดน
เป็นซะอย่างนี้ไง
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า